โอ้ทำเป็นไงบ้างเป็นไงพี่รพัฒน์เป็นไง
ใช่ผมก็คิดนะ ว่าอู้จับไหมว่าจับไหมผมก็ไม่รู้
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไอ้สู้ศึกหันมาหน่อยดิตอนตอนโดนเราโดนสอบเป็นไงบ้างเรารู้สึกกังวลไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บตอนนี้ชาไม่เจ็บ
แต่แต่รู้สึกครับ
ไม่เจ็บถ้ามันปล่อยมันจะเจ็บ
กังวลเหมือนกันนะ
ว่าจะจับหรือเปล่าเลือดมันออกเป็นเป็นน้ำเลยครับ
ไม่เจ็บ
แล้วเราคิดว่าเราจะกลับมาได้ไหม
ผมคิดว่าผมจะไม่ค่อยยังไม่แพ้นะครับแต่ว่า
เออแต่กลัวโดนจับ
แต่กลัวโดนจับแพ้ใช่ครับกลัวศอกจับแพ้ครับ
อ๋อกลัวโดนจับแพ้ แล้ว
จังหวะบวกจังหวะแรกไม่ควรหล่นนะพี่ป๊อป
ไม่ไม่เลือดออกแล้วผมไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยสนแล้วตอนนั้นนะครับ
ไม่ไม่สนเลย
อืม
โดนโดนก่อนหรือว่าฟันเขาแตกก่อน
โดนก่อนครับโดนก่อน
โดนก่อนตอนโดนก่อนนี่รู้สึกไงพอโดนโชว์แรกเลือดมานี่รู้สึกไง
จะจะจับไหมเนี่ยเลือดผมไม่ออกเยอะมากครับ
ยังไม่ทันออกสับคืนเลย เห็นเขาบอกว่า พอเขาสับเราได้เราก็สับคืนเลย
จับเลยครับผมก็ไม่มีกลัวโดนจับแพ้ครับไม่ใช่กลัวอะไรกลัวเลือดเลือดกลัวเลือดครับเลือดมันจะแบบกลัวกรรมการแบบ
อืมไม่ได้กลัวอะไร ความมันให้กี่คะให้กี่คะแนนเต็มสิบวันนี้
อืม เอาสิบเอ็ดเลยไหม
เรื่องแรงผมก็ให้เต็มสิบนะครับ
ความมันของเราอะความมันกับเกมวันเนี้ย
ผมก็เต็มที่ผมก็ว่าให้ครับแปดแปดสิบเก้าสิบ
มันไหม
อ่า
ได้มันครับ
มันเลยใช่ไหม
ครับยังมีแรงอยู่
ถามถามไอ้นี่หน่อยตอนตอนหมดยกสี่อะหันมานะโอ้โหดูเท่มากเลย หันมางั้นตอนหมดยกที่ว่าหันมา
ก็กรรมการคิดว่าไม่น่าจะจับแล้วนะยกห้าผมก็คิดนะครับ
ดูหน้าตาโหด เออดูดูเราเราเราคิดอะไรตอนนั้นที่หันมาแบบโอ้ทำท่าสั่นใจหันไปกับกองเชียร์
กลัวแบบว่ามันกลางยกด้วย ผมกลัวเขาจะจับ
ไม่ไม่เอาตอนตอนที่เราหมดยกสี่หันไปชูมือกับแฟนมวยสะใจอ่ะ
ครับครับ
ตอนนั้นเรามั่นใจเลยใช่ไหม
ย้ายมันใส่ตลอดชีวิตเลยไง
มันมันมั่นใจผมมั่นใจครับว่าไม่น่าไม่น่าจะแพ้แต่ว่ากลัวจับอย่างเดียว
อ๋อคือดีใจที่หมอไม่จับ
ใช่ครับ ดีใจ
คือรูปเกมเรามั่นใจว่าเราคุมได้แต่ว่ากังวลอย่างเดียวคือแผลแตกที่เลือดมันไหลมาไม่หยุดอะเนาะ
ผมได้ครับ แต่ว่า ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเล็กหรือใหญ่
ใช่ใช่อันนี้ใช่
อ่ากลัวตรงนี้เอง
มองไม่ค่อยเห็นด้วยช่วงช่วงมันไหลอะครับตามจริงผมแตกมามันไม่ค่อยเยอะผมก็
อืม
ตะวันเลยผมก็
อืมอืมอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
ขึ้นไปน่าจะสองหมื่นครับ
อืม
แต่วันดูเบียร์
เอาเสียน้อย
อืมเสร็จแล้วทิปคนละหมื่นอีก
เอาละอ่ะ
ครับ
มีอะไร
ฝากถึง FC
ฝาก ขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ก็
อ่าขอบคุณครับบ้าง
ขอบคุณทีมงานครับ แล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ด้วยครับ ที่เสนอรายการให้แบบต่อเนื่องด้วยครับ ผมก็ก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับถ้าได้ออกมา
โอเค เอาละ
ครับยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับผม
สู้ศึกที